ดีนะครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาววงการไก่ชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปง่ายๆดีกว่านะครับเอาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับก็เราจะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้นะครับก็มีติดมัดจำกันไว้หลายคู่หลายสนามกันเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นนะครับน่าจะเป็นของเดือนกรกฎาคมน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่จะมีการแข่งขันกันนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ สัปดาห์ต่อไปก็น่าจะเป็นวันหยุดยาวแล้วนะครับอาจจะมีเปิดนะครับ อาจจะมีเปิดเป็นบางบ่อนนะครับแต่ก็บ่อนใหญ่ๆนะครับ เลื่อนนะครับก็คือมันตรงกับวันศาสนาเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะครับก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดยาวหยุดชดเชยอะไรอย่างนี้นะครับก็สนามหลายๆสนามในประเทศไทยนะครับก็จะเลื่อนไปเปิดวันที่สามสิงหาเลยนะครับเรามาให้ข้อมูลเบื้องต้นอาทิตย์นี้กันก่อนนะครับอาทิตย์สุดท้ายนะครับก็มีติดมัดจำกันไว้หลายคู่หลายสนามกันเลยทีเดียวนะครับก็มีแต่คู่ที่น่าติดตามนะครับ สำหรับโปรแกรมนะครับสนามมหาลาภนะครับเราจะมาให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับคู่เอกนะครับนำรายการนะครับชิง สี่จุดสี่ เอ็ม นะครับเป็นการพบกันนะครับระหว่างกอเพชรบุรพาทีมนะครับสังกัดสอแสนทวีทรัพย์นะครับ พบกับนะครับมาบยาทัวร์สังกัดปราโมทฟาร์มนะครับคู่นี้นะครับก็เก่งเจอเก่งนะครับแชมป์ชนแชมป์นะครับแชมป์ทางภาคกลางนะครับ ชิงแชมป์นะครับกับภาค ภาคอีสานนะครับ ก็เป็นเก่งทั้งคู่นะครับเรามาให้ข้อมูลเบื้องต้นของคู่นี้กันดีกว่านะครับเป็นคู่เอกนำรายการสนามมหาราชปากช่องโคราชทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับสมาชิกก็ฝากไว้ด้วยนะครับข้อมูลเบื้องต้นนะครับไปฟังข้อมูลของ กอเพชรบุรพาทีมกันก่อนเลยนะครับกอเพชรบุรพาทีมนะครับสังกัดสอแสนทวีทรัพย์นะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่สายพันธุ์พม่านะครับชื่อไก่เจ้าแสนทวีทรัพย์นะครับ ที่มาที่ไปนะครับเจ้าแสนทวีทรัพย์เนี่ยก็คือว่าเป็นลูกไก่นะครับเป็นลูกไก่ของอพ่อของพ่อเจ้าแสนทวีทรัพย์เนี่ยคือปู่อ่ะปู่เนี่ยเป็นตัวเก่งตัวดังเลยนะครับจากทางหนองคายนะครับสถิติเจ็ดไฟสิบเอ็ดตานะครับตัวปู่นะครับแล้วก็จ่ายลูกมาได้เป็นพ่อของไอตัวเจ้าแสนทวีทรัพย์เนี่ยก็คือว่าพ่อของเจ้าแสนทวีทรัพย์ก็เหมือนเป็นไก่เป็นไก่อ่าอยู่กับแคมป์คนงานเป็นแคมป์คนงานก็คือว่าเป็นคนเพาะขึ้นมาแล้วเหมือนเป็นไก่อยู่กับแคมป์คนงานนะครับก็ตีกินตังกันในซุ้มแล้วนี่ปรากฏเอาแม่ไก่นะครับของเฮียตีนะครับเป็นแม่สายปาปิยองนะครับมามาผสมนะครับมาผสมแล้วก็ได้มาเป็นเจ้าแสนทวีทรัพย์นะครับ พอได้มาเป็นเจ้าแสนทวีทรัพย์เนี่ยก่อนที่จะนำเข้ามาเนี่ย ก่อนที่กอเพชรบุรพาจะนำเข้ามาเนี่ยก็คือว่าไปเห็นชนที่ชมรม แล้วพักพวกน้องๆเนี่ยก็บอกว่ามีไก่เก่งตัวหนึ่งนะครับก็เลยให้เสี่ยก๊อฟนะครับไปนำเข้ามานะครับ สถิตินะครับสำหรับเจ้าแสนทวีทรัพย์นะครับนำเข้ามานะครับนำเข้ามาในราคาค่าตัว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สถิตินะครับ ชนมาแล้วนะครับสามเที่ยวนะครับบ่อนชมรมนะครับหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็ ไฟที่สองนะครับคือเจอตัวเก่งเลยนะครับไปเจอสายเลือดของ ลูกไก่ไปเจอลูกไก่ของเสียขาวสอสนั่นนะครับราคาค่าตัวของคู่ชนวันนั้นก็ราคาค่าตัว ห้าหมื่น นะครับเป็นลูกไก่ของสอสนั่นฟาร์มนะครับสายเลือดสอสนั่นฟาร์มนะครับในไฟที่สองนะครับที่เจ้าแสนทวีทรัพย์ไปชิงที่สนามพระทองคำนะครับ วันนั้นนะครับก็คว้าชัยได้ในยกที่สามนะครับคว้าชัยได้ในยกที่สามเนี่ยก็คู่ต่อสู้ได้เปรียบหมดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยโตกว่าสรีระรูปร่างนะครับ ตัวเจ้าแสนทวีทรัพย์เนี่ยเป็นตัวน้องนะครับแต่ว่าคว้าชัยมาได้นะครับแล้วหลังจากไฟนั้นนะครับ ก็มาติดมัดจำในไฟล่าสุดคือที่สนามทายาทมังกรนะครับประสบโชคนะครับก็ติดตีเงินล้านนะครับ เอาชนะคว้าชัยได้ในยกที่สองนะครับไฟล่าสุดนะครับสำหรับเจ้าแสนทวีทรัพย์นะครับเขาบอกว่าเป็นไก่เก่งนะครับเป็นไก่เก่งคนตามเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับ สถิติ ก็สามเที่ยวนะครับไฟล่าสุดที่ทายาทมังกรชนะยกสองนะครับก็เป็นไก่นะครับเป็นไก่พม่ามาล่อนะครับพาวิ่งวิ่งล่อเหลี่ยมลีลาดีนะครับพาวิ่งล่อยาวล่อสั้นนะครับวิ่งวนๆแล้วกลับมาแม่นๆนะครับกลับมาโยนแม่นๆเลยนะครับสำหรับ เจ้าแสนทวีทรัพย์นะครับก็หน้าหงอนนะครับมีมีแข้งหน้าหน้าหงอนได้นะครับมีแข้งหน้าเดินถอดถอยนะครับครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นไก่พม่าม้าล่อนะครับวิ่งวนๆพาวิ่งวนๆแล้วกลับมาโยน แม่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลเบื้องต้นของกอเพชรบูรพานะครับไปฟังข้อมูลเบื้องต้นของมาบยาทัวร์กันบ้างนะครับมาบยาทัวร์นะครับไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่สายพันธุ์พม่าสังกัดปาโมดฟาร์มนะครับ เอ่อเป็นไก่สายพันธุ์พม่านะครับชื่อไก่เจ้าแดงสปริงนะครับหรือชื่อเก่านะครับไฟล่าสุดนี้ตั้งชื่อว่าเจ้าแดงนายกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาบยาทัวร์ตัวเดียวกันนะครับ ก็เป็นไก่นำเข้ามานะครับพรรคพวกนำเข้ามานะครับให้เลี้ยงนะครับมาเลี้ยงนะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับอยู่กับเจ้าของเก่านะครับชนมาแล้วสามเที่ยวนะครับสามไฟนะครับก็เจ้าของเก่าเนี่ยคือซื้อลูกไก่จากเรือนไทยโคราชนะครับราคาค่าตัว เก้าหมื่น นะครับก็มามอบให้กับเสี่ยบอยพัทยานะครับ เลี้ยงนะครับอยู่กับทีมงานมาบยาทัวร์เนี่ยสามไฟนะครับสองไฟหลังนะครับคือสองไฟหลังเนี่ยก็ชนะ ล่าสุดเนี่ยที่จันทบุรีนะครับจันทบุรีนะครับคว้าชัยได้ในยกที่สี่นะครับแล้วก็มาติดมัดจำชน เงินล้านนะครับได้คู่กับสอสมเกียรตินะครับ สองจุดสอง เอ็ม นะครับในไฟล่าสุดที่สนามเลืองชัยอยุธยานะครับ ก็คว้าชัยมาได้ในยกที่สี่นะครับ ล่าสุดก็คว้าชัยได้ในยกที่สี่นะครับก็ปล่อยไปราคาก็ผัดกันนะครับพลิกกลับไปพลิกกลับมานะครับแล้วสุดท้ายนะครับมาได้นะครับมาได้ถนัดถนัดนะครับ ก็มีอาการนะครับบวมนะครับเพราะว่าเป็นไก่เตะ เปิดได้นะครับมีแข้งหน้าโยนหวังผลได้นะครับสำหรับเจ้าแดงนายกหรือเจ้าแดงสปริงมาบยาทัวร์นะครับตัวนี้นะครับสไตล์เชิญชนก็เป็นไก่เดินได้ถอยได้มีแข้งหน้าโยนนะครับ